เอาแล้วนะ
สบายดีพี่น้องสบายดียามแรงนะพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดียัง
ครับ
สวัสดี
นั่งนั่งดีๆสวัสดีค่ะ
สบายดีป่าลุง
เราไม่เห็นเรื่อง มาตรงนี้ไม่เห็นเลย
อ่า
ไปค่ะ
พี่น้องก็มาแต่
นั่งก็ได้ก็ได้
เที่ยวปราสาทเฮือนหินเฮา ได้อะไรมาฝากพ่อเนาะพี่เพน
ไม่ได้อะไร
ไม่ได้
ทำไมได้อะไร
ไม่ได้อะไรเลยใส่ลูกชิ้น
ทำไมถึงไม่ได้อ่ะ อืม
นี้
ไม่ได้อะไรเลย
แล้วก็อันนี้ก็เลยนี่
จริง
ไม่ได้อะไรเลยกางเกง
ให้พ่อพี่ลงไป
กางเกงใคร
อะไรครับ
ลูกชิ้นใหญ่
หนูอยากไปอยากซื้อซีชีสมีตั้งสิบอัน
ผ้า
อยากไปเล่นสไลเดอร์ต่อเนาะ
แล้วเรียกบอกซีมากินด้วย
ไอ้ของใครนี่ลายสวยแท้เนี่ย
กำลังเล่นหมวนเนาะ
ของหนู
เป็นอะไร
กินอะไรช้าง
ร้อยห้าสิบ
นี่
เก่งช้างอะเด้ง
แม่น
นี่ตอนนี้ก็เหม็นด้วยอาจจะเด้งนะ
ชุดหนึ่งบ่ ชุดหนึ่งเรื่องเกง
กางเกงตัวเดียว
ชอบมากนะ
ร้อยห้าสิบ
ใครลง
ลองเด้งดูสิมันจะเด้งเลย
ใครใช่ไหม
อาจจะเด้งเด้งเด้งหน้าเด้ง
นี่กางเกงนะ ที่กางเกงมานะ
อืม
หางนะ
สองตัวร้อยห้าสิบ ตัวละแปดสิบบาท
พี่เดนเจ็บไหม พี่เดนเจ็บไหม
ได้กางเกงให้พ่อน้องเทนไปเรียนประสาทเนินหิน ปีนี้ไม่มีคนเยอะ
ทำไม
ค่าเช่าวันละ คืนละพันกว่าบาทไซส์ทำไมไซส์หลุดเลยลุง
มันจะได้ไหม
ของน้องอ้วนตัวน่ะ
มันไม่ได้หลุด
ไม่อ้วนปะ
ของลุงหมี
เอา
วะ
มันหลุด
ลูกชิ้นใหญ่ให้พ่อยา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 พี่เรียน
ของ ลุงหมี มันหลุดแล้ว
ของพ่อ
กินซ้าย
อันเดียวอ่ะ
ไม่อันเดียว
เรียกบอกซีมากินด้วยปะ
เออเรียกบาป
บอกสิ
มาเคย
ฮะเราน้องเคยยะ ฮะพี่น้องนี่ของฝากครับผมจากงาน
นั่งไงดีพี่เจน
นี่ไส้กรอกหรือไส้อั่วไส้กรอกวะ
ใส่อัวใส่กรอก
ไม่มีอะไรเลย
ไส้กรอก
เล่น
สักไส้อั่วก็มี
ไปเล่นสวนน้ำเด้อ
ไปบ่ อืมอืม
แล้วลูกชิ้นใหญ่พ่ออยู่ไหนเอาไข่เอาไข่ปรุงให้จริงด้วยสองลูกหน่อยไปหรอกวะ
อ๋อนู่นบอกอะไรบ้าง
เทน ไข่ปรุงให้จริงด้วยไป
ไข่ปรุง หรือว่าไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นหรือว่าไข่ปรุง
ฮะตกลงไข่ตุ๋นก็แน่ไข่ปรุง
ไข่ตุ๋น
แล้วก็เอานี้มากินเลยเด้อแคนตาลูกอ่ะ
ไข่ตรง ตอนไข่ตุ๋น
แคนตาลูกมาให้แม่ลูกหนึ่งแล้วก็มีดด้วยนี่ไงใน
ไหน
ไข่ตุ๋นเขาจะใส่จานใช่ไหม
ถุงอ่ะ
ฮะ
เขาจะใส่จานแล้วเขาก็เอาไปต้มเนาะ
ถึงไหน
ดูนี่หน่อยครับรถผม
หอมหอม
ก็คือกิน
หอมก็จะกินได้ลุงเทน
ปีนี้สุดยอดไม่มีงาน
ลุงเทน
อะไร
มันก็คิ้วแหละ
ไหน อืม
นานอยากเลยนะคิวนะ
มันคิ้ว
ได้กลิ่นอีก
มันคิ้ว
อืม
มันได้กิน
อยากบ่ ฮะ
นี่น่ะ
มันได้กินนะ
เดี๋ยวมันได้กลิ่น
โอ้ มึงด้วย
มันได้กินนะสิ
ได้กินใส่กรอกวันมันคือคิวอะสะ
อันนั้นมันได้กินใส่กรอก
อืม
นี่ไงอันหนึ่งตัวนี้เอาไหมลูก
แบ่งให้มันครึ่งหนึ่ง มาไปนั่งกินกับลุงเทนนะจะกินนะ
นี่นะ นะ
เร็ว แบ่งเอาครึ่งหนึ่ง ว่าแล้วมันคิวแต่จริงแต่จะคล้องอย่างบอกกล้า
ลองนะ
กล้าแต่ว่ามันคิ้ว
น่า
อืออย่ามาว่า
ลองชิมก่อน
<coughs>
คิดว่าคิดว่าที่กลิ่นไหม้นี่นะกลิ่นแรงนี่นะ
อ๋อ
เอาครึ่งหนึ่งพอ ไปเดินประสาทนาทีพี่น้องเลย ปีนี้
อร่อยอยู่
คนน้อยมากเลยเจ้าเดิมค่ะ
อืม
อืมอร่อยน้องน้ำ
ลูกชิ้นใหญ่ลุงเทนชอบ
ได้อะไรลูก
เนี้ยกับบอลลง
ของน้องน้ำได้อะไรเมื่อกี้ลูกชิ้นเหมือนกันบอก
ได้ มันเข้าหรอ
อะไรลูก อะไรกันลูก
แกนตะลูกลูกใหญ่อะมาแม่จะพา
กินด้วย
ดู
เอาเนี่ยเสื้อขาว
ดู ดูเสื้อน้องเทนพี่น้องเลย
เป็นถุงใหญ่ๆใช่ไหม
ไอดอนผีอะไรนี่นะ
ก็ดอนผี
เสื้อดอนผีบิน
หรือเป็นข่าวได้ไหมเนี่ยที่ให้เด็กน้อยถอดเสื้อผ้า <laughs> ถอดเสื้อออกอ่ะ <laughs> ที่ว่าอยากได้เสื้อไอดอนผีบินอะไรนี่นะ
น่ะ
น่ะ
นะว่าเหม็นไงไอ้อ้วนทำไมกินได้
กลิ่นมัน
ตอแหล
กลิ่นมันขิว
ต่อแหล
<coughs>
ไอ้มิงกินมันคิ้ว
อ่า
ไม่ได้เหม็นแต่กลิ่นมันขิว
ใช่กลิ่นมันแรงไง
แรงเกงให้น้องน้ำตัวหนึ่งเสื้อน้องเทนตัวหนึ่งกางเกงพ่อสอง
กินแรงเหมือนวาซาบิบอก
ได้กลิ่นแรงมันวาซาบินะอ้วนเลยได้กลิ่นแรง
มึงหาก่อนเลยเด้อ คนละสามบาทนะ
พี่เทนไหนล่ะ
ทำไมอ่ะ
เนาะ
เดี๋ยว
มันเป็นถุงที่มันไม่อยากจะลูกสี
ที่รู้จักแคนตาลูปไหม เออ
สีขาว
เออ
ลองใส่หน่อย ลูกเล็กๆลองใส่นะพ่อ
เอองั้นแล้ว
ได้ลองดู ได้ไหม
ลูกยังไง
ลูกใหญ่ๆคนลูกน้อยๆหรือคนลูกใหญ่ๆนั่นแหละนั่นแหละลูกสีขาวๆเนี่ย
มันจะเล็กมันจะเล็กต่อประมาณนี้
อ้วนไปเมื่ออ้วน
อืม
เมื่อ
เอา
ไม่
อย่าอยู่
ทิ้งแล้ว
ไม่ได้ไง
บอก
หัวคนได้กิน คนสัว
มันแกะไม่ได้
กินไป
เอามาให้แม่แม่จะพากับมีด
ไหนจะเล่นงั้นมาแทง จะแทงนะเอา
เมื่อโลก
จานมาด้วย
อย่าอยู่
แล้วมันอยู่ในถุงดอก
เดี๋ยวจะแทงนี่เอา
ไม่ได้หวง
อย่างนี้
นี่กินไหมเนี่ย
กินน้ำมันจะกิน
เขาว่า ฮะ
แม่
สวยพอดีลงน้ำไหนสิ
ให้พ่อจะกินก่อน
เออพอดี
ล้างหน้ามันมา
ยกความสูงหน่อย
มาว้าว หัวขอนหน้า
สวยไหมล่ะ
เมื่อโลกก็ต้องอยู่โค
พอดีไหมลูก ได้ไหมดีแล้ว
ไม่เมื่อหรอก
หนีไปเลย
อ๋อพอดี
ไม่
ยาวกับเกงไอ้นั่นนี่หน่อย
ไม่ต้องมาอยู่
ยาวกับตัวแรกนี่หน่อย
อืม
เฮ้ย
ไปเมื่ออยู่น้ำค่อย
ทำบาง
เมื่ออยู่น้ำค่อยจะได้เล่นน้ำไป
ไม่ใช่น้ำพอใจเลยนะครับ
ผมว่าสิขังไว้เจ้าในบ่อน้ำ
น้ำดิ
นานเสร็จแน่เจ้า
ไม่ต้องกินอะไร
เกลือปลา
นาน
เป็นอาหารปลา
มา เอาว่าแม่ลูกชิ้นบ่
เอาไปปาดกิน มันอยากนะ
เอามาเทน
อะไรอยู่นี่นี่ลูกชิ้นเนื้อครับบ่
เอาข้าวไปด้วย
ลูกชิ้นใหญ่
อืม
น้อยนะเมื่อเซยบอ
ของชอบ
หนูจะไป เล่น
นั่นไง
เล่น ลูก
น้ำ ของ
มีด จาน
อืม มันใหญ่มึงบอก
จะเคี้ยวให้แหลกไม่สาร
อันนี้ใหญ่ชัดๆ
ไข่ไดโนเสาร์
ไหน
เหมือนไหม
คำกัน
ใช่มันไข่ไดโนเสาร์
มันไม่เหมือน
นั่นเหมือนได้ไง
หน้าหนูเป็นยังไง
หลอกสีขาวครับเห็นไหมนะ
มันไม่เหมือน
มันเนี่ย มันออก
ดีแล้วที่พี่นกไม่ไปน่ะ
อือ ว่า
เบื่อมาก
ว่าเขาบอกไม่มีอะไรเลยไม่ใช่ป่ะ
โอ้ตายละ
แล้วแบบอลังการอืม
นางเอกอีเลิฟมาละปุ่น
นั่งขับรถเองบ่นะ
อืม
แต่มี
เอาว่าไม่เอานี่บ่ เอาชิ้นไหม
<coughs> เอามาแม่ <coughs> ไปแม่จะพายมา
กินแล้วชิ้นอ่ะ มันยาก
มันมีลูกชิ้นหนูได้ต่อของหนูอ่ะ
โหลดจอดกันเลยเฮ้ยจังโดดลงจังโหลดกันเลยโอ้ยโผด
อืม นะครับ
เย่
โผดนี่ได้
ของก็ปอกต่อไม้เนี่ย
อ้วนดีเนี่ยอ้วนทำไมตีนดำอย่างเงี้ยเต็มกล้องปลาเทนเลย
แล้วมันต้องเอาจากตรงนู้น
เปียเทนคือมันมีกลิ่นเหม็นแต่ว่าสารใส่กรอกเคยมัน
อีตอแหลแท้ๆอยากที่แตก
อืม
มันคิ้วก็บอกมันคิ้วกรีดแรง
ไม่ใช่หรอกมันอยากกินนั่นแหละ
ก็ หมดไปแล้วครึ่งหนึ่งเนี่ย
ยังไม่ได้กินนี่มันอยากกิน
มันสตอ
ค่อยๆกินอ่ะ แต่นี่เอออร่อยดีบอกแต่อ้วนไปอ้วนว่ากรีนแดงเนี่ยมาเครื่องได้อร่อยดี
เจ้าเดิมเนี่ยอร่อย
อืม
ซื้อประจำ
อืม
แต่เขาย่างไหม้อยู่เนี่ยน่ะ
อืม ว่า
ผัวเขาย่างไหม้
รีบเกินไปเปล่า
บอกไม่ผ่านนะวันเนี้ยน่ะ
อืม
ไปนะแม่เทนเมื่อน้ำเบามีที่ไปเหรียญน้ำ
มาเครื่องได้อร่อย
อ้วนเมื่อบ่
เออ
เมื่อ
เอา
ซื้อได้ประจมน้ำตาย
<laughs> ไม่ รถบอกไม่เลยไม่
บจม
ไปไหมน้ำ
ไม่ไปแล้ว
เพื่อชิพูขึ้น
ไป
อืม
แต่
มานะ
ว่ายน้ำเป็นไหมล่ะ
เฮ้ย
อันบาย
เอา
<laughs> ต้องใส่เสื้อชูชีพเนาะ
อืมอืม
วันหลังค่อยไปลูก
จะเอานางไปขายอยู่
แต่พี่เคนต้องใส่เสื้อชูชีพเลย
เอาใครมา
ลูกค้า วี ไอ พี
เอา
ไป
ลูกค้าจะพี
อันผมมีแบบอ่ะมีเท่าเท่นขึ้นมาไวจะไปฮอดบุญทันทีหัว
โอ้ นั่งรถใหญ่ไปเนาะเฮ้ยมันเป็นย่างตกกระวันนี่ติ
อืม
เมื่อเราอะตัวไปเขาดีไปเขากับที่เมื่อมือนั่นมาฮอดเลยจะไปบุญหิน
ตอนเขาอยู่กับบ่สูบแล้วน้ำสะก็ได้ข่อยเมื่อสุรินทร์เห็นลงเฟซจับบ่เขาใหญ่
เอ อ
ทำเด้อเพื่อน
จ้ากะจ้าพายเขาจะ
เพื่อนทำนะ
อ้าว พายพายน่ะ
เออ
มา
ไฟหลุมมาได้ของใน
นั่งดิลูก
ย่านน้ำบุพ่อในสวนเนี่ยไปรับจ้างจูบน้ำเขาเจ้า
อืม
รับจ้างจูบน้ำเขาเจ้าย่านมันน้ำบุพ่อ
สบายดีเจอีเลิฟ อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ ฮะ อายหยัง
อยากไอ้ไอ้เลย
I love you กับข่อยบ่ I love you กับข่อยบ่ได้ได้เขามีลูกซองแล้ว
ทางได้ก็ไอไปเลย ไอ้เต็งเฮิงกับเจ้าไป กินดมกินนม
เป็นไข่ผู้ผู้เจ้าเลย
เดี๋ยวไปหากินน้ำเย็น
ประดำนะไอจนจ่อย
คอยต้มกินคอยต้มอันหัวคิงหัวข่าหัวชังไข่
ไอดิโล
ต้ม
ไอ้นี่หรอได้กันยังวะ
อืม
แบบนี้อะไร
ก็พื้นเลยกาจนลุกมานั่ง
ไปมันก็ไข่เลย
ไอ
กินให้คักแล้ว
ไอ้สิโลกนี้
ก็ให้อีน้อยมาเอาเจ้าตีค่ะมันไปโรงเรียนก่อนโอ้ย
ตีมไปปอดเนาะ
ในรางวัลที่หนึ่งว่าไปพ่อนะอาจารย์ อ๋อทำมาตุ้มเตยวะ จักทีม เก้าหก
แต่ตู้เย็นตู้เย็น ไปหาแมงเอาไปหานั่งจักจันเพื่อเมื่อเด้อ
ไปเที่ยวงานเบิร์ดอย่างยังไม่ได้ลืมจักจัน
อย่างสี่อย่าง
โอ้ย
อากะเลียวเห็น
โคตรอลี
ได้บ้าง
รถถอยหลัง
ได้บ้าง ได้บ้าง
เอาวันนะ
ได้บ้าง ได้บ้าง
เอาไปโรงเรียนนะมา พอได้ไปใส่เลยนะ
บ้านนะครับลูกสาวอ่ะคนละเมื่อก่อนแล้วว่าสาว
ครับ ครับ
ลาเรื่องพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้า มา